14 กุมภา พอพูดถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงภาพดอกกุหลาบ ช็อกโกแลตอะไรหวานๆใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าผมบอกว่าเบื้องหลังความหวานชื่นทั้งหมดเนี่ย มันมีเรื่องราวของ เลือด การบูชายัญ แล้วก็การประหารชีวิตซ่อนอยู่ คือภาพที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ดินเนอร์ใต้แสงเทียนสุดโรแมนติก แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่อีกลึกๆเลยเนี่ยคือเรื่องของเลือดและการบูชายัญ ของขวัญการ์ดที่เราแลกเปลี่ยนกัน จริง ๆ แล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาจากพิธีกรรมที่ ต้องบอกว่าสุดโหดเลยล่ะครับ แล้วก็ การประหารชีวิตโดยรัฐ นี่แหละครับคือสองด้านของเหรียญที่เรียกว่าวันวาเลนไทน์ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังวันแห่งความรักเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปหาคำตอบเรื่องนี้กัน จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์สวยๆ หรือร้านอาหารหรูๆนะครับ แต่อยู่ในอาณาจักรโรมันโบราณเลย คือย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะรู้จักนักบุญวาเลนไทน์ซะอีก ตอนนั้นเนี่ยที่นั่นเขามีเทศกาลของพวกนอกรีตที่ชื่อว่าลูเพอร์คาเลียครับ ลูเพอร์คาเลียเนี่ยนะครับมันคือเทศกาลโบราณของชาวโรมันเลย ซึ่งจะจัดขึ้นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เป้าหมายก็คือเพื่อชำระล้างเมือง แล้วก็ขอพรให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ฟังดูก็เหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน พิธีกรรมของมันนี่สิ โอ้โห ห่างไกลจากคำว่าโรแมนติกแบบคนละเรื่องเลยครับ เอาละครับ มาดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง พิธีกรรมเนี่ยเริ่มต้นด้วยการบูชายัญก่อนเลยครับ มีแพะหนึ่งตัวเพื่อความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สุนัขอีกตัวเพื่อการชำระล้าง จากนั้นนักบวชก็จะนำเลือดสดๆ มาเจิมที่หน้าผากของชายหนุ่ม ก่อนจะถึงขั้นตอนที่แบบพีคสุดเลย คือชายหนุ่มที่เกือบจะเปลือยกายเนี่ยนะครับ จะวิ่งไปทั่วเมืองเลย แล้วในมือเนี่ยถือแส้ที่ทำจากหนังแพะเอาไว้ไล่เฆี่ยนผู้หญิงครับ ฟังดูเหมือนเป็นการทำร้ายร่างกายชัดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงกลับยินดีที่จะถูกฟาดนะครับ คือพวกเธอยืนรอเลย เพราะเชื่อว่าการถูกสัมผัสด้วยหนังแพะศักดิ์สิทธิ์อันนี้ จะช่วยให้มีลูกได้ง่ายขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดจริง ๆ เอาละครับ จากเทศกาลที่เต็มไปด้วยเลือดและความป่าเถื่อน ตอนนี้เราจะข้ามยุคมาสู่เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่จะเข้ามาเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ชายผู้เป็นที่มาของชื่อวันวาเลนไทน์นั่นเองครับ กองทัพของชายโสดรบเก่งกว่า นี่คือคำพูดของจักรพรรดิคลอเดสที่ 2 ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยโรมกำลังทำสงครามอย่างหนักหน่วงเลย แล้วจักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมองค์นี้ก็เชื่อแบบสุดใจเลยว่า ทหารที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกมีเมียให้ห่วงเนี่ยจะรบได้ดุดันกว่ากันเยอะ และด้วยเหตุผลทางการทหารแค่ข้อเดียวเนี่ยแหละครับจักรพรรดิคลอดิอัสเลยออกคำสั่งที่ต้องบอกว่าโหดร้ายที่สุดเลย นั่นก็คือการสั่งห้ามแต่งงานทั่วกรุงโรมครับ ครับ ฟังไม่ผิดครับ ในช่วงข้ามคืนความรักกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายไปเลย และการแต่งงานก็กลายเป็นอาชญากรรม และท่ามกลางความมืดมิดของกฎหมายบ้าๆนี่เองครับ มีนักบวชคนหนึ่งชื่อวาเลนไทน์ได้ลุกขึ้นต่อต้าน คือท่านแอบจัดพิธีแต่งงานให้กับคู่รักหนุ่มสาวแบบลับๆ แต่ไม่นานครับ ความลับก็รั่วไหล วาเลนไทน์ถูกจับเข้าคุก ตำนานเล่าว่าระหว่างที่อยู่ในคุกเนี่ย ท่านได้สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการรักษาลูกสาวที่ตาบอดของผู้คุมให้หายได้ แต่ปาฏิหาริย์นั้นก็ไม่อาจช่วยชีวิตท่านได้ครับ สุดท้ายวาเลนไทน์ก็ถูกทรมานอย่างทารุณ แล้วก็ถูกประหารด้วยการตัดศีรษะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ จากวาเลนไทน์ของคุณ ความจริงก็คือประโยคที่เราใช้กันติดปากในทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่จดหมายรักหวานซึ้งเลยนะครับ แต่มันคือคำพูดสุดท้ายจากนักโทษประหารคนหนึ่ง เป็นข้อความที่วาเลนไทน์เขียนสั่งลาถึงลูกสาวของผู้คุมที่เขารักษาให้ ก่อนที่ตัวเขาจะเดินเข้าสู่ลานประหาร คำถามต่อไปก็น่าคิดมากเลยครับ แล้วเราเดินทางจากโศกนาฏกรรม จากการประหารชีวิตมาสู่กล่องช็อกโกแลตรูปหัวใจในปัจจุบันได้ยังไงกัน คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันใช้เวลาหลายร้อยปีเลยนะครับ เริ่มจากศตวรรษที่ 5 ตอนนั้นศาสนาจักรพยายามจะลบภาพเทศกาลนอกรีตลูเปอร์คาเลียออกไป ก็เลยประกาศให้วันที่ 14 กุมภาเป็นวันนักบุญวาเลนไทน์แทน แล้วเวลาก็ผ่านไปนานมาก จนถึงศตวรรษที่ 14 กวีเอกอย่างเจฟฟรีย์ชอเซอร์ก็เป็นคนแรกเลยที่เชื่อมโยงวันนี้เข้ากับเรื่องความรักของหนุ่มสาว และจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริงๆ ก็มาถึงในศตวรรษที่ 19 ครับ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้การ์ดของขวัญกลายเป็นสินค้าที่ผลิตได้ทีละเยอะๆ และก็หาซื้อง่าย ภาพนี้สรุปการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากเลยครับ คือจากแก่นแท้ดั้งเดิมที่เน้นเรื่องความกล้าหาญ การเสียสละ การลุกขึ้นต่อต้านอำนาจที่ไม่เป็นธรรม มันค่อยๆ ถูกตีความใหม่ จนกลายเป็นเรื่องของการตลาด การบริโภค แล้วก็ภาพของความรักในเชิงโรแมนติกที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ ที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองกันใหม่ว่า แล้วความหมายที่แท้จริงของวันนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือวันแห่งความรัก หรือว่ามันคือวันแห่งความกล้าหาญ หรือบางทีแก่นแท้ของวันวาเลนไทน์อาจจะไม่ใช่เรื่องความโรแมนติกเลยก็ได้นะครับ แต่มันคือความกล้าหาญ คือการยืนหยัดเพื่อความรักต่อหน้าอำนาจที่ไม่เป็นธรรม มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ความรักคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน เรื่องราวของนักบุญวาเลนไทน์สอนบทเรียนสำคัญให้เราครับว่า ความรักที่แท้จริงเนี่ยบางครั้งมันต้องแลกมาด้วยการเสียสละ และในบางกรณีราคาของมันก็อาจจะหมายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นในวันวาเลนไทน์ปีนี้ เวลาที่เรามองไปที่สีแดง ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบหรือกล่องช็อกโกแลต ลองหยุดคิดดูสักนิดนะครับว่ามันคือสีแดงของกลีบกุหลาบ หรือว่ามันคือสีแดงของเลือดนักบุญที่หลั่งรินเพื่อปกป้องความรักกันแน่